สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายสามโมงเย็นวันพุธนะคะ ลมฝนพายุมืดฟ้ามัวดินมาเลย ฝนฟ้าเข้าแล้วค่ะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ลมแรงฝนแรงมากเลยค่ะ ฟ้าแรงด้วย วันนี้บ่ายสามโมงเย็นเนาะ ตกหนักมาก และดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขับรถขับรา วันนี้ลมสงบไปแล้วเนาะ เราก็ดู กิ่งไม้ โอเคโล่งไม่ถึงรถ ลูกมะม่วงไม่อยู่ตรงหัวรถเรา <laughs> ฟ้าแรงมาก ถ้าลมแรงฝนแรงอย่าไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือโรงรถโรงอาคารนะคะ เพราะบางทีลมแรงมันเอาไม่อยู่เนาะ จอดรถไว้ที่โล่งๆดีกว่าเนาะ เลี่ยงเสาไฟเลี่ยงต้นไม้ใหญ่ด้วยจ้า ตกหนักมากเลยค่ะ อบอ้าวมาสองสามวันมาก เมื่อวานนี้สิบโมงเช้า วันก่อนสิบโมงเช้าเนาะ เมื่อวันก่อนก็ร้อนร้อนมาก ในบ่ายสามโมงมืดมาเลย นี่เลยค่ะ เรือนองค์กรเรา <laughs> ชุ่มฉ่ำ ได้น้ำ เดินทางกลับบ้านเย็นนี้ ขับรถขับราดีๆนะคะ มาก นี่ค่ะ พามาชมบรรยากาศนะคะ ฝนฟ้าพายุเข้านะคะ วันพุธตอนเย็นบ่ายสามโมงค่ะ อำเภอเมืองสุรินทร์นะจ๊ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศแปรปรวนนะคะ อ๋อ มืดมาก ฟ้าขาว ที่คุยเรายังอยู่กลางนาอยู่เลย น้ำไม่ได้มาเก็บ อืม แกยังอยู่โน่นอยู่เลย ลมแรงฟ้าแรงด้วย โอเคค่ะ มาชมบรรยากาศเนาะฝนฟ้าคะนอง ลมพายุเข้าแล้วค่ะ ฤดูร้อน ค่ะ เข้าบ้านก่อนนะคะ ลมแรงมาก สวัสดีค่ะ